สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญที่มีความสำคัญเข้มขลังคมชัดและงดงามมากๆนะครับของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ อีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ นั่นคือเหรียญเจริญพร หรือเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อชัยยศฐานิสโรนะครับ วัดประชานิมิตรอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อชัยยศนะครับ ครึ่งองค์นะครับ จารึกข้อความเจริญพรด้านบน ส่วนด้านล่างจะรึกข้อความหลวงพ่อชัยยศฐานิสโรนะครับ และตอกโค้ดตรงสังกติเห็นไหมครับ ชัดเจนมากๆนะครับ มีโค้ดตอกตรงสังกตินะครับเหรียญสวยมากๆนะครับเหรียญนี้ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ มียันปรากฏอยู่ตรงกลางนะครับ สวยงามมากๆ ทั้งยันด้านบนแล้วก็ยันด้านล่างนะครับ และยันตามแนวโค้งของเหรียญรูปไข่นี้นะครับ จะรึกข้อความวัดประชานิมิตรอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลัง และตอกหมายเลขนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ